ช่วงเช้าวันที่ 9 มิถุนายน 2565 กองกำลังผาเมือง โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 จัดกำลังพล ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจ บริเวณบ้านป่าซางงาม ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ได้ตรวจพบผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จำนวน 14 คน โดยได้เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เดินเท้าผ่านเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ เพื่อจะไปหางานทำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หน่วยจึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป